กรมควบคุมโรคได้เผยแพร่ข้อความสำคัญ การระบาดของโรคโปลิโอในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทำให้การเฝ้าระวังเป็นสิ่งจำเป็น การระบาดของเชื้อไวรัสโปลิโอสายพันธุ์วัคซีนกลายพันธุ์ ซี วี ดี พี วี หนึ่ง ได้ถูกตรวจพบในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการตรวจสอบโรคเพิ่มเติม ในเดือนกันยายน พบเชื้อไวรัส ในอุจจาระของเด็ก ที่ไม่มีอาการป่วย ซึ่งเป็นการเตือน ให้ระวังการแพร่กระจายไปยังประเทศไทย แต่ที่น่าสนใจคือการระบาดนี้ยังไม่มีผู้ป่วยในประเทศไทย นายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้แสดงความเห็นว่าการตรวจพบเชื้อ วี ดี พี วี หนึ่ง ในผู้ป่วยเด็ก ที่มีอาการแขนขาอ่อนแรงในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นการเตือน ให้ระวังการตรวจสอบเพิ่มเติมในเดือนกันยายน ก็พบเชื้อไวรัสโปลิโอในอุจจาระของเด็กที่ไม่มีอาการป่วย ซึ่งอาจเป็นเชื้อที่เกี่ยวข้องกับการระบาดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวการแพร่กระจายเชื้อเข้ามาประเทศไทย เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ติดชายแดนที่มีอัตราการได้รับวัคซีนน้อยลง โรคโปลิโอเป็นโรคร้ายแรงที่สามารถก่อให้เกิดอักเสบไขสันหลังและอาจส่งผลให้เกิดอาการอัมพาตของกล้ามเนื้ออาการประจำตัวคือแขนขาอ่อนแรง ซึ่งอาจก่อให้เกิดพิการหรือเสียชีวิต ได้การติดเชื้อเกิดขึ้นผ่านทางการรับประทานอาหารหรือน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อน ในขณะนี้ยังไม่มียารักษาโรคนี้แต่การป้องกันโรคโปลิโอสามารถทำได้ด้วยวัคซีน กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดการให้วัคซีนโปลิโอชนิดฉีด ไอ พี วี สองครั้งในเด็กอายุ สอง และ สี่ เดือน และต่อด้วยวัคซีนชนิดรับประทาน โอ พี วี สาม ครั้งในเด็กอายุ หก เดือน หนึ่ง ปีและ สี่ ปีหากผู้ปกครองไม่แน่ใจเก ยี่วกับวัคซีนสามารถปรึกษากุมารแพทย์ได้ กรมควบคุมโรคได้ดำเนินการเฝ้าระวังโรคในพื้นที่คัดกรองผู้เดินทางที่ช่องทางเข้าออกประเทศ และสร้างความคุ้มครองโรคผู้ปกครองควรพาบุตรหลานไปรับวัคซีนตามเกณฑ์และให้วัคซีนเสริมในพื้นที่เสี่ยงเช่น จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานี และนครพนมสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับการระบาดและพิจารณารับวัคซีนเข็มกระตุ้นก่อนเดินทางหากไม่แน่ใจเกี่ยวกับประวัติการรับวัคซีน กรมควบคุมโรคยืนยันว่าประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยโปลิโอแต่การเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องผู้ปกครองควรร่วมมือในการพาบุตรหลานไปรับวัคซีนให้ครบถ้วนปฏิบัติคุณธรรมสุขอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาดรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและน้ำที่ปลอดเชื้อ หากพบผู้ป่วยที่มีอาการแขนขาอ่อนแรงควรรีบพาไปพบแพทย์ทันทีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อกรมควบคุมโรคได้อย่าลืมว่าการรักษาสุขอนามัยเป็นสิ่งสำคัญอย่าละเว้นการรับวัคซีนและเฝ้าระวังอาการของตัวเองร่วมมือกันในการป้องกันการแพร่กระจายของโรคโปลิโอ